ผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารนั้นมีความหลากหลายและน่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารที่เป็นรูปแบบของสิ่งมีชีวิต ผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารหลอนประสาทศัตรู หรือจะเป็นผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณที่มีความสามารถเหมาะสมกับผู้ใช้เอง ผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารเหล่านี้นะครับ ก็ล้วนมีความแข็งแกร่งและเป็นตัวละครแนวหน้าของเรื่อง BLEACH กันเลยทีเดียว และใน EP ที่แล้ว ผมก็ได้นำเสนอทั้ง 8 ตัวละครที่ครอบครองดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารไปแล้วนะครับ ส่วนใน EP ที่ 2 นี้ ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปทำความรู้จักกับอีก 10 ตัวละครที่ครอบครองดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารกันต่อเลยครับ และอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาอนิเมะบางส่วนจากเรื่อง BLEACH เทพมรณะ หากใครไม่อยากจะโดนสปอยเนื้อเรื่องบางส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนั้นก็สามารถปิดคลิปนี้กันก่อนเลย รวมไปถึงถ้าหากข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใด เราก็ต้องขอกราบอภัยณตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนสิครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของคลิป วันนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำเพื่อนๆนะ อย่าง iManga ใครที่ชอบอ่านมังงะหรือสาย comic สนุกๆ แต่ยังหาเรื่องที่ตัวเองชอบไม่ได้ ผมก็แนะนำ iManga ครับ แอปอ่านการ์ตูนสนุกๆหลากหลายสไตล์ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาว่า iManga และกดติดตั้งเท่านั้นเอง หรือเพื่อนๆนั้นก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้อีกด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งได้ข่าวว่าทางแอปนั้นมีกิจกรรมแจกเพชรอีกด้วย เพียงแค่ล็อกอินและทำภารกิจ เพื่อนๆก็ได้รับเพชรฟรีๆได้อย่างสบายๆ ในส่วนทางด้านการ์ตูนก็มีความหลากหลายสไตล์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นหรือสยองขวัญที่ไม่เหมือนใคร รวมไปถึงภาพสีสวยงามชัดมาก เหมาะสมกับผู้ชายอย่างเราจริงๆเลยครับ อย่างเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะช่วงนี้ก็คือ กลายเป็นปรมาจารย์ของลัทธิเต๋า หรือว่าจะเกิดใหม่เป็นเจ้าชายน้อยที่โหดร้าย ก็สนุกมากไม่ใช่น้อยๆเลย ส่วนในทางด้านฝั่งมังงะแนวผู้หญิงก็มีนะครับ อย่างแนวความรักดราม่าย้อนยุค หรือแม้แต่การ์ตูนวายที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลย เช่นเรื่องเบบี้สุดที่รักมาจากไหนจ๊ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องท่านพี่แวมไพร์ได้โปรดให้ฉันกัดหนึ่งคำ โดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับความรักระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ ก็เรียกได้ว่าภาพสวยสดงดงามมากเลยครับ ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การ์ตูนมังงะทุกเรื่องในแอปนั้นก็มีการอัปเดตตอนใหม่ทุกวัน ยังไงยังไงแอปดีๆอย่างนี้ เพื่อนๆก็อย่าพลาดนะครับกับแอป iManga โหลดได้แล้วนะตอนนี้เลย เปิดมาที่คนแรกกันเลยนะครับที่มีดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารนั่นก็คืออุคิทาเกะจูชิโร่ครับ อุคิทาเกะนั้นมีศักดิ์ถึงอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 13 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์กันเลยทีเดียว อุคิทาเกะนั้นเป็นยมทูตเพศชาย โดยเขานั้นก็มีเอกลักษณ์ก็คือผมยาวสีขาวนั่นเองครับ อุคิทาเกะนั้นมีข้อเสียที่ว่าด้วยร่างกายของเขาอ่อนแอครับ ที่ไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เกิด ในอดีตนั้น อุคิทาเกะนั้นก็เป็นยมทูตฝึกหัดที่สถาบันชินโอเหมือนกับคนอื่นครับ เขานั้นมีนิสัยที่เป็นคนให้เกียรติกับผู้อื่นอยู่เสมอ และปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความเคารพครับ อย่างไรก็ตาม อุคิทาเกะนั้นก็เป็นยมทูตฝึกหัดรุ่นราวคราวเดียวกับเคียวราคุครับ ทั้งสองคนนั้นก็ได้รับการฝึกฝนจากปู่ยามะโดยตรงรวมไปถึงผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย จนต่อมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็กลายเป็นเพื่อนสนิทที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรื่อยมา อย่างไรก็ตามครับ ความสามารถและอุปนิสัยที่มีต่อกับคนอื่นๆ ก็ทำให้ตัวของอุคิทาเกะนั้นจบจากสถาบันชินโอ และก็ได้มาเป็นหัวหน้าหน่วยรุ่นแรกๆของ 13 หน่วยพิทักษ์นั่นเองครับ ความสามารถและทักษะการต่อสู้ของอุคิทาเกะนั้นก็เรียกได้ว่าสูงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะด้านการต่อสู้ ที่ได้รับการสั่งสอนมาจากปู่ยามะโดยตรง แต่ก็น่าเสียดายครับที่ร่างกายของอุคิทาเกะนั้นไม่ค่อยแข็งแรง ก็ทำให้พลังด้านกายภาพของเขานั้นน้อยกว่าหัวหน้าคนอื่นๆนะ แต่ในส่วนทางด้านวิถีมารนั้น อุคิทาเกะนั้นก็สามารถใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญและมีประสิทธิภาพมากครับ เขานั้นสามารถไล่วิถีมารขั้นสูงโดยที่ไม่ต้องไล่ได้ ซึ่งถือได้ว่ามาทดแทนในส่วนด้านพละกำลังได้ดีเลยทีเดียวครับ โดยความสามารถทั้งหมดนั้นก็สามารถสรุป stat ได้ดังนี้ ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 90 พลังป้องกันก็อยู่ที่ 90 ครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 70 การควบคุมแรงดันวิญญาณอยู่ที่ 100 ความฉลาดหรือไหวพริบก็อยู่ 100 กันเลยทีเดียว ส่วนในด้านพละกำลังก็อยู่ที่ 40 ครับ ในส่วนทางด้านดาบวิญญาณของอุคิทาเกะนะครับจะมีชื่อว่าโซกิโนะโคโตวาริ มีคำปลดปล่อยก็คือ จงเป็นเกราะให้กับข้าราวดั่งเกลียวคลื่น จงเป็นดาบให้กับข้าราวดั่งอัศนีโซกิโนะโคโตวาริ เมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิไคแล้วนะครับ ดาบนั้นจะกลายสภาพเป็นดาบสองเล่ม มีสายร้อยเชือกกับดาบทั้งสองข้างครับ โดยสายที่ร้อยอยู่นั้นจะมีแผ่นเครื่องรางโลหะเล็กๆห้อยติดอยู่ตามสาย ตัวใบดาบนั้นจะมีลักษณะเป็นซี่แยกงุ่มออกมาครับ โดยเครื่องรางโลหะที่ห้อยอยู่ตามสายนั้น จะทำหน้าที่ในการดูดซับพลังโจมตีจากศัตรู โดยใช้ดาบข้างหนึ่งเป็นแกนการเป้ารับการโจมตีครับ โดยพลังงานนั้นจะถูกถ่ายโอนผ่านเครื่องรางไปยังอีกดาบหนึ่ง ดาบอีกข้างหนึ่งนั้นก็จะทำหน้าที่ในการสะท้อนการโจมตีใส่ศัตรูครับ ซึ่งการโจมตีที่สะท้อนกลับไปนั้น ก็จะมีความเร็วและความรุนแรงเพิ่มขึ้นครับ อีกทั้งยันที่ห้อยอยู่ตามสาย จะทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนพลังวิญญาณและความเร็วเล็กน้อย เพื่อให้คู่ต่อสู้นั้นกะจังหวะหลบพลาดครับ
ありがとう。
มาต่อกับคนถัดไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือโคมามุระซาจินนั่นเอง โคมามุระนั้นเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 7 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์ครับ โคมามุระนั้นเป็นยมทูตเพศชายที่มีลักษณะพิเศษเป็นอย่างมาก ที่เขานั้นมีเชื้อของเผ่าพันธุ์หมาป่าอยู่ในตัว โคมามุระนั้นเป็นคนที่ยึดมั่นในความยุติธรรมเป็นอย่างมากครับ เขานั้นซื่อตรงในการทำหน้าที่ของเขา หากเป็นคำสั่งที่ได้รับจากปู่ยามาแล้วก็ เขานั้นก็พร้อมถวายชีวิตเพื่อทำให้ภารกิจนั้นสำเร็จกันเลยทีเดียวครับ ในอดีตนั้นโคมามุระได้ละทิ้งเผ่าพันธุ์ของตัวเอง แล้วก็ได้ถูกปู่ยามาเก็บมาเลี้ยงดูครับ โคมามุระนั้นรู้สึกสำนึกบุญคุณกับปู่ยามาเป็นอย่างมากครับ เขานั้นเลยตัดสินใจมาเป็นยมทูตเพื่อที่ได้ช่วยเหลือและตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณของเขาครับ ในช่วงระหว่างการเรียนของโคมามุระนั้นนะครับ เขานั้นก็ได้มีเพื่อนสนิทที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน อย่างโทเซนคานาเมะ ทั้งสองคนนั้นคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรื่อยมาครับ แต่ภายหลังช่วงที่หลังจากโทเซนนั้นได้ทรยศไปอยู่กับไอเซน ตัวของโคมามุระนั้นก็รู้สึกสับสนและหมดความเชื่อมั่นของตัวเองเป็นอย่างมากครับ แต่ในภาคเมืองคารากุระปลอม ทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กันครับ และก็ได้ปรับความเข้าใจกัน เลยทำให้โคมามุระนั้นกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โดยในด้านทักษะการต่อสู้ของโคมามุระนั้น เรียกได้ว่ามีความชำนาญในกระบวนท่าการต่อสู้เป็นอย่างมากครับ ทั้งศิลปะการใช้ดาบที่ขัดเกลามาจนเป็นอย่างดีจากปู่ยามะ บวกกับที่เขานั้นมีเชื้อของเผ่าพันธุ์หมาป่า เขานั้นก็เลยมีพละกำลังเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปครับ เรียกได้ว่าเขานั้นเป็นยมทูตอันดับต้นๆครับ ที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ในส่วนทางด้านวิถีมารนั้น โคมามุระนั้นเป็นหัวหน้าหน่วยอีกคนนึงครับ ที่ไม่ถนัดด้านการควบคุมแรงดันวิญญาณ จึงส่งผลให้ด้านวิถีมารของเขานั้นไม่มีความรุนแรงเหมือนกับหัวหน้าคนอื่นๆครับ โดยความสามารถทั้งหมดนั้นก็สามารถสรุป stat ได้ดังนี้ ค่าพลังโจมตีและค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 100 ครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 40 ความสามารถควบคุมแรงดันวิญญาณอยู่ที่ 50 ครับ ความฉลาดหรือไหวพริบก็อยู่ที่ 80 ส่วนพละกำลังทางด้านกายภาพก็อยู่ที่ 100 กันเลยทีเดียว ในส่วนทางด้านดาบฟันวิญญาณของโคมามุระนั้นจะมีชื่อว่าเทนเคน มีคำปลดปล่อยก็คือจงกู่ร้องเคนเคน เมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิคายแล้วนะครับ ดาบนั้นจะมีลักษณะเหมือนอย่างเดิมเลย แต่เมื่อใดที่โคมามุระนั้นจะฟาดฟันดาบ เงาส่วนหนึ่งของเทพเมียวโอที่ถือดาบนั้นก็จะฟาดฟันใส่ศัตรูตามไปด้วยครับ ในส่วนทางด้านบังไคนะครับจะมีชื่อว่าโคคุโจเทนเงนเมียวโอ โดยเมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏเป็นเทพเมียวโอขนาดใหญ่ยักษ์ สวมเกราะที่มีพละกำลังทำลายล้างมหาศาล โดยมันนั้นจะเคลื่อนไหวตามร่างกายของโคมามุระครับ อย่างไรก็ตาม ในภาคสงครามเลือดพันปี โคมามุระนั้นก็ได้เปิดเผยบังไคโฉมใหม่ครับ อย่างโคคุโจเทนเงนเมียวโอดันไกโจเอะ โดยในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่มีเทพเมียวโอถอดกรอบไปแล้ว ปรากฏเป็นรูปลักษณ์เทพปีศาจอันน่าสะพรึงกลัว มีพลังในการทำลายล้างอันมหาศาล มากกว่าร่างเก่าหลายเท่าตัวเลยครับ และผู้ใช้นั้นยังครอบครองพลังอมตะชั่วขณะหนึ่งอีกด้วยนะ
わしは貴公らと共に戦うと決めた。
มาต่อกันเลยนะครับกับคนถัดไปที่มาจากหัวหน้าหน่วยเหมือนกันอย่างเคียวราคุชุนซุย เคียวราคุนั้นก็มีศักดิ์เป็นถึงหัวหน้าหน่วยที่1แห่ง13หน่วยพิทักษ์กันเลยทีเดียว เคียวราคุเป็นยมทูตเพศชายครับที่มีเอกลักษณ์ก็คือสวมชุดคลุมสีชมพูลายดอกไม้ มีปิ่นปักผมอยู่ที่ผมนะ เคียวราคุนั้นจะมีนิสัยชิลๆครับใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยไปวันๆแต่ยามใดครับเมื่อเขานั้นต้องจับดาบ เขานั้นก็จะแสดงความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขามออกมาบทบาทของเคียวราคุนั้นจะเริ่มมีบทเด่นในภาคโซโซเตตี้ เคียวราคุก็ได้ร่วมมือกับอุคิทาเกะในการขัดขวางงานประหารของลูเคีย ส่วนในภาคอารันคานะครับ เคียวราคุนั้นก็ได้ต่อสู้กับสตาร์ค เอสบาด้าหมายเลขหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งไปอย่างมากครับ ในส่วนของภาคสงครามเลือดพันปี เคียวราคุก็ได้มีบทบาทไปอย่างมาก ในการต่อสู้กับควินซี่อย่างลิเย่บาโล หนึ่งในควินซี่โอคาระของจูฮาบัตโดยในด้านทักษะการต่อสู้และความสามารถของเคียวราคุนั้น ก็เรียกได้ว่าสูงไปอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะการฟันดาบที่ได้รับจากปู่ยามะโดยตรง หรือจะเป็นในด้านวิถีมารครับ เคียวราคุนั้นก็สามารถใช้วิถีมารขั้นสูงโดยที่ไม่ต้องไล่ได้ ซึ่งมันนั้นยังมีประสิทธิภาพและความรุนแรงไปอย่างมากอีกด้วยนะ ต่อมานั้นเราก็มาดู stat ของเคียวราคุกันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าสูงเป็นอย่างมากเลย โดยเคียวราคุนั้นก็จะมีพลังโจมตีและพลังป้องกันอยู่ที่ 90 ครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 90 ความสามารถควบคุมแรงดันวิญญาณอยู่ที่ 100 ความฉลาดหรือไหวพริบก็อยู่ที่ 90 ครับ ส่วนพละกำลังทางด้านกายภาพก็อยู่ที่ 70 เรามาดูทางด้านดาบฟันวิญญาณกันต่อเลยนะครับ โดยดาบฟันวิญญาณของเคียวราคุนั้นจะมีชื่อว่าคัตเทนเคียวโคสึ มีคำปลดปล่อยก็คือ ดอกไม้โปรยปลายในสายลม เทพบุปผาล่ำร้อง สายลมแห่งสวรรค์ปั่นป่วน ม่านฟ้ากำสลัว คัตเทนเคียวโคสึ เมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิไคแล้วนะครับ ดาบทั้งสองข้างของเคียวราคุนั้นจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นลักษณะคล้ายกับดาบจีน ตัวดาบทั้งสองข้างนั้นก็จะมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยครับ โดยจะมีความสามารถก็คือ การดึงศัตรูนั้นเข้ามาร่วมเล่นเกมกับตัวเอง โดยแต่ละเกมนั้นก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป ในส่วนทางด้านบังไคของเขานะครับ จะมีชื่อว่าคัตเทนเคียวโคสึคารามัสึชินจู เมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ เคียวราคุจะปล่อยแรงดันวิญญาณจำนวนมหาศาลกระจายทั่วอาณาบริเวณ น่านฟ้ามืดลงอย่างฉับพลัน โดยความสามารถบังไคนี้ก็คือ การดึงคนในรัศมีบังไคของตัวเอง ให้มาเข้าร่วมงานโรงละครครับ เป็นโรงละครที่แสดงเรื่องราวต่างๆ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของความรัก โดยเคียวราคุจะเป็นคนเล่าเนื้อเรื่องเรื่องราวครับ ของแต่ละองค์ไป พร้อมกับการใช้ท่วงท่าต่างๆ ในการโจมตีศัตรู
さ、よろしく。
เรามาต่อกับคนถัดไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือฮิราโกะชินจินั่นเองฮิราโกะนั้นเป็นถึงหัวหน้าหน่วยที่ 5 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์ครับ และก็ยังเป็นหัวหน้าของกลุ่มไวท์เซอร์อีกด้วยนะ บทบาทในอดีตของฮิราโกะนั้นในช่วง 110 ปีก่อนฮิราโกะนั้นเคยเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 5 ครับ โดยณตอนนั้นมีไอเซนโซสเกะเป็นรองหัวหน้าหน่วยฮิราโกะนั้นเป็นคนที่มีนิสัยขี้แกล้งครับและทำหน้ากวนประสาทใส่คนอื่นอยู่เสมอนะ แต่อย่างไรก็ตามฮิราโกะนั้นก็เป็นคนที่รอบคอบครับและมีลางสังหรณ์ที่ดีมาก เขานั้นได้รับรู้ถึงความอันตรายของไอเซน รวมไปถึงความคิดชั่วร้ายของไอเซนเป็นคนแรกๆเลย เขานั้นจึงได้นำไอเซนมาเป็นรองหัวหน้าหน่วยครับ เพื่อจะได้จับตาดูไอเซนตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม สุดท้ายฮิราโกะนั้นก็โดนไอเซนทรยศ แล้วก็กลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายจากการทดลองของไอเซนครับ จนต่อมาเขาก็ได้รับการช่วยเหลือและหลบหนีไปยังเมืองคาราคุระ เพื่อสักวันหนึ่งจะได้กลับมาแก้แค้นไอเซนอีกครั้งหนึ่ง บทบาทของฮิราโกะก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับ ฮิราโกะนั้นยังมีบทเด่นๆในภาคนิยายอีกด้วยนะ ที่ชื่อว่า Can't Fear Your Own World ที่เรานั้นจะได้เห็นความสามารถบังไคของฮิราโกะเป็นครั้งแรกนะ เรามาดูทางด้านความสามารถและทักษะของฮิราโกะกันบ้างครับ ที่ปรากฏออกมาในเรื่องนะ ก็จะมีด้านศิลปะการต่อสู้โดยใช้ดาบครับ ที่เขานั้นเชี่ยวชาญไปอย่างมาก เขานั้นสามารถต่อสู้ไอเซนได้อย่างสูสีเป็นอย่างมากครับในช่วงแรก แต่ในส่วนทางด้านวิถีมารนั้นนะครับ เรานั้นก็ไม่ค่อยเห็นฮิราโกะนั้นใช้วิถีมารสักเท่าไหร่ อีกความสามารถหนึ่งครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือสภาพ Hollow ของฮิราโกะนั่นเองครับฮิราโกะเมื่ออยู่ในสภาพ Hollow นะครับก็จะมีความเร็วและความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว รวมไปถึงด้านพลังกดดันวิญญาณก็เช่นกันครับและยังไม่พอฮิราโกะนั้นก็สามารถใช้เซโร่เหมือนกับพวกฮอลโลได้อีกด้วยนะครับเรามาดูทางด้านดาบฟันวิญญาณของฮิราโกะกันบ้างนะครับดาบฟันวิญญาณของฮิราโกะนั้นจะมีชื่อว่าซาคานาเดะมีคำปลดปล่อยก็คือจงโค่นล้มซาคานาเดะเมื่อปลดปล่อยขั้นชิไคแล้วนะครับตัวดาบนั้นจะมีรูกลมๆบนใบดาบครับทั้ง5รูเจาะเรียงกันเป็นแถวส่วนด้านจับดาบนั้นจะมีลักษณะเป็นห่วงเหล็กขนาดใหญ่โดยเมื่อฮิราโกะนั้นหมุนด้ามจับดาบตัวดาบนั้นจะปล่อยหมอกสีชมพูออกมาจากรูดาบครับศัตรูที่ดมกลิ่นจากหมอกนี้จะทำให้ประสาททั้งหมดกลับด้านครับในส่วนทางด้านบังไคของฮิราโกะนั้นจะมีชื่อว่าซากาชิมะโยโกชิมะฮัปโปฟุซางาริเมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับฮิราโกะนั้นจะอยู่บนดอกไม้ที่สวยงามโดยบังไคของเขานั้นจะไม่ตระหนักถึงเพื่อนและศัตรูมันจะขยายภาพลวงตาไปยังผู้คนรอบข้างในรัศมีบังไคนี้ครับโดยจะทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นพันธมิตรทำให้พันธมิตรกลายเป็นศัตรูแล้วห้ำหั่นกันเองจนตายไปข้างหนึ่งนั่นเองครับ
アイゼン、絶対許さへん。
เรามาดูคนถัดไปกันเลยนะครับที่มีดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารที่โกอีกคนหนึ่งอย่างคุรุยาชิกิเคปาจิครับคุรุยาชิกินั้นเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 11 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์ครับอีกทั้งยังเป็นเคปาจิรุ่นที่ 7 อีกด้วยนะบทบาทของคุรุยาชิกิครับปรากฏตัวครั้งแรกในนิยาย BLEACH Spirits Are Forever With You ที่จะเป็นการเล่าเรื่องราวหลังจากจบศึกภาคสงครามอรังคาในช่วงระหว่างที่อิจิโกะนั้นสูญเสียพลังยมทูตไปนะครับบทบาทหรือประวัติของข้อมูลของคุรุยาชิกินั้นมีน้อยมากๆเลยครับเรียกได้ว่าไม่มีประวัติอะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะแต่ภายหลังนั่นเองครับเขานั้นก็ได้เสียชีวิตลงจากการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งเคปาจิกับอาซาชิโร่โซยะความสามารถดาบฟันวิญญาณของคุรุยาชิกินั้นมีชื่อว่ากากาคุไคโรเมื่อปลดปล่อยดาบคาชิไคแล้วนะครับจะปรากฏเป็นสิ่งมีชีวิตทรงกลมครับหลากหลายตัวมีฟันอันแหลมคมไร้หน้าตาโดยมันนั้นจะกัดกินศัตรูตรงหน้าทั้งหมดครับไม่ให้เหลือซากกันเลยทีเดียวในส่วนทางด้านบังไคของคุรุยาชิกิครับก็มีชื่อว่าคากาคุไกโรเหมือนกับขั้นชิไคเลยเมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้วนะครับจะปรากฏเป็นปากขากรรไกรของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์ออกมาจากพื้นดินโดยมันนั้นจะคอยกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ทั่วอาณาบริเวณนั้นครับไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูก็ตาม
雅楽回廊。
เรามาต่อกันเลยนะครับกับผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารที่โกอีกคนหนึ่งอย่างอาซาชิโร่เคปาจิหรืออาซาชิโร่โซยานะครับโซยานั้นมีศักดิ์เป็นถึงอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 11 และยังเป็นอดีตของเคปาจิรุ่นที่ 8 อีกด้วยนะในอดีตนั้นโซยาเติบโตมาในตระกูลขุนนางของโซโซเจตี้ครับโดยมีพี่สาวของเขานั้นคอยเลี้ยงดูและสั่งสอนโซยามาเป็นอย่างดีแต่ในยุคสมัยนั้นตระกูลขุนนางต่างๆนั้นก็ต่างแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันครับอยู่มาวันหนึ่งตระกูลของโซยานั้นก็ได้ถูกใส่ร้ายจากตระกูลต่างๆทำให้ทุกคนในตระกูลนั้นต่างได้รับโทษประหารทั้งหมดครับจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พี่ของโซยาได้เสียชีวิตลงก่อนที่เธอนั้นจะตายไป เธอนั้นก็ได้ทิ้งอุดมการณ์สุดท้ายให้กับโซยะน้องชายของเธอ ที่เธอนั้นอยากให้โซยะมาเป็นยมทูตและมีชีวิตรอดต่อไปครับ โดยโซยะในสถานการณ์ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าสิ้นหวังไปอย่างมาก พลังที่หลับไหลในตัวเขาก็ได้ตื่นขึ้น โซยะในร่างพลังที่ตื่นขึ้นนะครับ เขาก็ได้ทำการต่อสู้และได้สังหารขุนนางที่อยู่แดนประหารทั้งหมดก่อนที่ตัวเขานั้นจะได้หลบหนีไปนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ โซยานั้นก็ได้เข้าท้าดวลแย่งชิงตำแหน่งเคปาจิกับคุรุยาชิกิเคปาจิ ที่ในตอนนั้นเขาเป็นเคปาจิรุ่นที่ 7 นะ โซยานั้นก็สามารถเอาชนะคุรุยาชิกิมาอย่างง่ายดายแล้วก็ได้เป็นเคปาจิรุ่นที่ 8 ต่อมาครับ เรามาดูทางด้านดาบฟามิยาของเขากันต่อเลยนะครับ โดยดาบฟามิยาของเขานั้นจะไม่มีขั้นชิไคแต่จะเป็นขั้นบังไคเลยนะ โดยดาบฟามิยาของเขานั้นจะมีชื่อว่าอุโรซากุโระเมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏร่างหญิงสาวอันงดงามครับสวมชุดกิโมโนสีม่วง อยู่ข้างกายของโซยะ โดยความสามารถบังไคนี้ก็คือ การผสานร่างหลอมรวมตัวเข้ากับทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม และมันนั้นยังสามารถควบคุมสิ่งที่หลอมรวมเข้าไปได้อีกด้วยนะ โดยบังไคนี้ก็จะมีท่าที่น่ากลัวเป็นอย่างมากครับ ก็คือการผสานร่างเข้าไปร่างกายของศัตรูและทำลายศัตรูจากภายในครับ
波動の96一等仮想。
คนต่อไปกันเลยนะครับก็คือโอโทริบาชิโรจูโร่หรือโรสนั่นเองครับโรสนั้นเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 3 ครับแห่ง13 หน่วยพิทักษ์และอีกทั้งยังเป็นสมาชิกของกลุ่มไวท์เซิร์ชอีกด้วยนะ โดยบทบาทหลักๆของโรสนั้นจะปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะกลุ่มไวท์เซิร์ชครับที่มาช่วยฝึกฝนให้กับอิจิโกะโดยในอดีตเมื่อ 110 ปีก่อนโรสก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ทดลองของไอเซนจนต่อมาเขาก็ได้หลบหนีไปยังเมืองคาราคุระเพื่อสักวันหนึ่งจะกลับมาแก้แค้นไอเซนครับบทบาทของโรสนั้นก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ บทบาทของโรสในภาคสงครามเลือดพันปี โรสนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับควินซี่ที่แข็งแกร่งอีกคนหนึ่งครับ ผู้ครอบครองตัวอักษร S Master มาสกิลินนั่นเอง โดยในด้านทักษะการต่อสู้ของโรสนั้น ก็เรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านกระบวนท่าการต่อสู้ไปอย่างมากครับ ทั้งศิลปะการใช้ดาบที่ขัดเกลาจนเป็นอย่างดี หรือจะสังเกตจากการต่อสู้กับเอสปาด้าหมายเลขหนึ่งโคโยเต้สตาร์คเขานั้นก็สามารถต่อสู้กับสตาร์คได้อย่างสูสีกันเลยทีเดียวครับ อีกความสามารถหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ก็คือสภาพ Hollow ของโรสนั่นเอง โรสนั้นมีหน้ากากลักษณะคล้ายกับนกที่มีปากยืดออกมานะ เมื่ออยู่ในสภาพ Hollow ความเร็วและความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพ หรือจะเป็นทางด้านพลังกดดันวิญญาณ ก็เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเหมือนกันครับ ต่อมานั้นเรามาดูทางด้านดาบฟามิยาของโรสกันบ้าง ดาบฟามิยาของโรสนั้นจะมีชื่อว่าคินชาระครับ มีคำปลดปล่อยก็คือ จงบรรเลงคินชาระ เมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิไคแล้วนะครับ ดาบนั้นจะกลายสภาพเป็นแส้เหล็กสีทอง ที่ยื่นหดโจมตีศัตรูได้อย่างอิสระครับ มีความสามารถในการสร้างคลื่นเสียงกระแทกโจมตีใส่ศัตรู โดยมีแส้สีทองเป็นสื่อนำเสียงครับ ในส่วนทางด้านบังไคของโรสนั้นจะมีชื่อว่ากินชาระบุโทดัน เมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏเป็นนักระบำแห่งความตายรายล้อมรอบศัตรู โดยนักระบำเหล่านี้จะร่ายระบำด้วยท่วงท่าโจมตีใส่ศัตรูครับ
奏でよ。
停下来。
คนต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คืออิคันซากะจิโรโบครับจิโรโบนั้นเป็นยมทูตลำดับที่ 4 ในหน่วยที่ 7 นะจิโรโบนั้นปรากฏตัวครั้งแรกเพียงไม่กี่ตอนเท่านั้นครับเรียกได้ว่าเป็นตัวประกอบเลยก็ว่าได้ซึ่งเขานั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่มาขัดขวางผู้อิจิโกะในภาคโซโซเซตี้ความสามารถดาบฟันวิญญาณของจิโรโบนั้นมีชื่อว่าซึนซาคิการาสึมีคำปลดปล่อยก็คือจงกระพือซึนซาคิการาสึเมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิไคแล้วนะครับดาบนั้นจะกลายสภาพเป็นเคียวบินขนาดเล็กหลายสิบเล่มลอยล้อมรอบของตัวจิโรโบครับโดยจิโรโบนั้นก็สามารถควบคุมเคียวบินได้อย่างอิสระแล้วโจมตีศัตรูด้วยความเร็วสูงได้ครับ
そしてそれが二人とも私の敵として現れようとは。
คนต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คืออาตาอุนะรินโดครับอาตาอุนะนั้นณปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่ 7 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์มาแทนในส่วนของอิบะครับที่มาเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 7 แทนอาตาอุนะนั้นปรากฏตัวครั้งแรกครับใน BLEACH No Bleach from Hell เมื่อเรานั้นมองดูผ่านๆนะครับอาตาอุนะนั้นก็มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับซาโดะอยู่นะโดยอาตาอุนะนั้นก็จะเป็นคนที่พูดไม่ได้ครับหรือเรียกว่าเป็นใบ้นั่นแหละแต่เขานั้นก็จะมีความสามารถอ่านฝีปากของคนอื่นครับอีกทั้งยังเป็นที่รักของสัตว์อีกด้วยนะโดยในส่วนทางด้านดาบฟามิยาของอาตาอุนานั้นนะครับก็ยังไม่มีการประกาศชื่อของดาบฟามิยาของเขานะแต่เมื่อเขานั้นต้องการปลดปล่อยขั้นชิไคอาตาอุนานั้นก็จะเขียนคำปลดปล่อยไปในตัวดาบครับว่าจงเกิดเมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิไคแล้วนะครับตัวดาบนั้นจะกลายสภาพเป็นกระดาษที่ร้อยต่อกันเป็นสายโดยตัวลักษณะของกระดาษนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องรางของญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยโดยเมื่ออาตาอุนานั้นออกคำสั่งอย่างทากะตัวกระดาษนั้นก็จะกลายเป็นเหยี่ยวจำนวนมหาศาลครับโจมตีใส่ศัตรูอย่างไรก็ตามความสามารถดาบฟามิยาของอาตาอุนานั้นก็น่าจะมีความสามารถเพิ่มเติมและหลากหลายไปอย่างมากครับเรามาต่อกับคนถัดไปกันเลยนะครับกับยามาดะฮานาทาโร่ฮานาทาโร่นั้นปัจจุบันเขามีศักดิ์เป็นถึงยมทูตลำดับที่ 7 ครับของหน่วยที่ 4 และยังดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยพยาบาลหมู่ที่ 14 อีกด้วยนะฮานาทาโร่นั้นจะเป็นคนที่มีความงุ่มง่ามครับและซื่อบื้อเลยก็ว่าได้มักจะถูกคนในหน่วยนั้นหลอกหรือโดนพระเอกของเรานั้นแกล้งเป็นประจำครับเรียกได้ว่าเป็นตัวตลกของเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยแต่กลับกันครับในด้านความสามารถในการรักษาของฮานาทาโร่นั้นก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันบทบาทของฮานาทาโร่นั้นจะปรากฏตัวครั้งแรกในภาคโซโซเซตี้ครับที่จะเป็นหน่วยหนุนให้กับพวกอิจิโกะโดยจะเป็นคนคอยรักษาให้กับพวกอิจิโกะยามเมื่อบาดเจ็บครับทักษะในการต่อสู้ของฮานาทาโร่นั้นก็เรียกได้ว่าต่ำมากกันเลยทีเดียวเขานั้นจึงไม่ค่อยมีบทบาทในการต่อสู้สักเท่าไหร่ครับแต่ในด้านความสามารถวิถีมารฮานาทาโร่นั้นก็มีทักษะอันยอดเยี่ยมไปอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ในด้านการรักษาของเขาเลยก็ว่าได้ครับในส่วนทางด้านดาบฟามิยาของเขานั้นก็จะมีชื่อว่าฮิซาโกมารุมีคำปลดปล่อยก็คือจงเติมเต็มฮิซาโกมารุเมื่อปลดปล่อยดาบขั้นชิไคแล้วนะครับตัวดาบนั้นจะกลายสภาพกลายเป็นมีดผ่าตัดโดยตรงด้ามจับดาบนั้นจะมีหลอดแก้วประหลอดสีแดงอยู่ในตัวดาบครับโดยเมื่อดาบนั้นไปฟันหรือไปกระทบกับบาดแผลตามร่างกายตัวดาบนั้นจะทำการรักษาบาดแผลให้หายได้อย่างง่ายดายเลยและถ้าหากดาบเป็นสีแดงเมื่อไหร่แล้วก็ ตัวดาบนั้นจะกลายสภาพกลายเป็นมีดผ่าตัดครับ ตัวดาบนั้นจะปลดปล่อยความเสียหายที่ดูดซับเอาไว้ทั้งหมดออกจากเกตม่านวัดประหลอด ปรากฏเป็นคลื่นพลังสีแดงที่คล้ายกับเซโร่ของฮอลโลโจมตีใส่ศัตรูครับ
よっこいしょ。さあ、行きましょうか。
เอาละครับ นี่ก็เป็นผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารทั้งหมดในเรื่องแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารที่ไม่มีเจ้าของเป็นหลักเป็นแหล่งอีกด้วยนะ อย่างเอ็นลาเคียวเทนหรืออิโคมิกิโดโมเอะก็เป็นดาบฟันวิญญาณที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ แต่ทางผมนั้นก็ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนในคลิปมากที่สุด คอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือออกเสียงผิดยังไง เพื่อนๆนั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ